เห็นมันก็เขียนไว้ว่าช้าง
มาแล้ว ที่นี่คือสายตรี 3 โอ๊ย ว่าจะเลี้ยวตรงนี้ ไม่ได้เลี้ยวทุกคน แถวนี้เนาะ เขาก็พากันมาเก็บเห็ดเนาะ เป็นป่าเห็ด แต่วารุณีไม่ได้พาทุกคนมาเก็บเห็ดนะ มาดูเห็ด มาดูป่า แต่วารุณีจะพาทุกคนจอดรถเนาะ จอดรถเข้าไปดูตรงที่เขาไปหาเห็ด หาเห็ด แต่วารุณีจะพาทุกคนได้พอสามดอกไหม เราไปดูเห็ดกัน โอ้ ข้างหน้า ข้างหน้า วารุณีข้างหน้าดีกว่ามั้ง จอดตรงนี้ที่โล่งๆ ชืดชืดชืด เข้าแล้วนะคะทุกคน เข้าป่า หลบไปแอบๆ ทางต่อไปข้างหน้าทุกคนเห็นไหม นู่นลงไปลึกๆๆๆๆ เลย ก็จะลงไปอีกก็จะติดภูเขา ก็ติดภูเขา แต่ตอนนี้วารุณีพาทุกคนมาดูแถวๆ นี้แหละที่เขาพาเก็บเห็ด โอ้ ไอ้ เขาเก็บเห็ดกัน โอ้ นู่น ทางนี้ก็จะเดินลงไป เห็นไหม ถนนลงไปลึกๆ ลงไป ทะลุไปชายแดนได้นะทุกคนตรงเนี้ย เห็ดที่นี่ก็จะเป็นมีเห็ดหลายเห็ด เห็ดขาว เห็ดโคน เอ้ย เห็ดยูคา เห็ดอะไรนะ เห็ดแป้ง เห็ดอะไรไม่รู้ เคยมาเก็บอยู่ แต่ว่าวันนี้พามาดูเฉยๆ เนาะ พามาดูซื่อๆ มาดูบรรยากาศที่เขามาเก็บเห็ด ต้นไม้ต้นยูคาใหญ่มากนะทุกคน ต้นนี้เนาะ ขนาดมือวารุณี มือใหญ่ๆ ดูขนาดมือ ต้นยูคายังใหญ่กว่าเลย มีแต่ต้นใหญ่ๆ ตรงนี้มันน่าจะเป็นสวน เขาเรียกสวนป่านะ แต่ก่อนวารุณีมาเก็บก็จะเดิน ก็จะไปลึกๆ ก็มาเก็บเข้าไปลึกๆ ก็จะมีหลายเห็ด หลายๆ เห็ด อันนี้ที่เขาออกมาจากเก็บเห็ด ทุกคนเห็นรถเขาไหม ในป่า ป่าไม้ ก็จะมีเห็ดยูคา เห็ดป่าหลายๆ ชนิด หินที่นี่ ที่ตรงนี้ หินที่นี่ หินที่นี่ก็จะเป็นหินทรายนะทุกคน ทุกคนคุ้นกับหินอย่างนี้ไหม เห็นไหม เป็นหินทราย หินที่นี่เขาตัดเพื่อเอาขึ้นไปทำเขาพนมรุ้ง คือหินบริเวณนี้แหละค่ะทุกคน สายตรี 3 เนาะ เดี๋ยววารุณีจะพาทุกคนชมอีกไปเรื่อยๆ